สวัสดีครับ ผม Jin Patiparn นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเพิ่งติดโซลาร์เซลล์ไปเนาะจริงๆโซลาร์เซลล์เนี่ยคิดจะติดมาหลายปีแล้วล่ะ แต่ก็ด้วยความที่ติดนู่นติดนี่ยังหาข้อมูลไม่มากพออะไรต่างๆ ก็เลยยังไม่ได้ติดสักที แต่พอช่วงนี้ที่แบบอากาศร้อนมากๆ แล้วแบบค่าไฟแต่ละเดือนเราขึ้นสูงมากแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ไหวแล้วถึงเวลาที่จะต้องติดสักทีแล้ว คลิปนี้ก็จะมาเล่าว่าผมติดโซลาร์เซลล์ระบบไหน มีรายละเอียดยังไงบ้าง ติดของบริษัทอะไร ค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะ เล่าให้ฟังเบื้องต้นก่อนว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ระบบเนาะ ก็จะมี on grid off grid แล้วก็ hybrid นะครับ on grid เนี่ยเป็นระบบที่คนนิยมใช้มากที่สุด พูดง่ายๆก็คือการที่เป็นระบบที่เอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาติดตั้งปุ๊บแล้วใช้ให้เขาทำงานคู่กับไฟฟ้าของการไฟฟ้า 2 ระบบเนี่ยเขาจะทำงานคู่กัน ถ้าไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้ไม่พอ เขาก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้คู่กันไปด้วย สมมติไฟจากโซลาร์เซลล์เราผลิตได้ 5 หน่วย แต่เราใช้ไฟอยู่ 7 หน่วย เขาก็จะไปดึงไฟการไฟฟ้ามา 2 หน่วย มาใช้คู่กันไป ก็จะช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ระดับหนึ่ง แต่ระบบนี้เขาทำงานได้แค่ตอนกลางวันที่มีแสงอาทิตย์เข้ามานะครับ ตอนกลางคืนที่ไม่มีแสงอาทิตย์เนี่ย เราก็จะกลับไปใช้ไฟของการไฟฟ้าปกติ ระบบนี้ข้อดีคือค่าใช้จ่ายถูกติดตั้งง่ายแล้วก็maintenance น้อย ก็จะเป็นระบบที่คนนิยมใช้มากที่สุดเนาะ อีกอย่างระบบเนี้ยคนที่ใช้ระบบนี้เนี่ยเขาจะติดคู่กับมิเตอร์ที่เรียกว่า TOU ย่อมาจาก time of use เนาะ คือตัวมิเตอร์เนี้ยเขาจะแบ่งเป็น 2 ช่วงก็คือ on peak กับ off peak on peak ก็คือช่วงที่คนเขาใช้ไฟเยอะๆ off peak ก็คือช่วงกลางคืนที่คนไม่ค่อยใช้ไฟกัน ช่วง on peak เนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่9โมงถึง4ทุ่ม ก็จะเป็นช่วงที่ค่าไฟแพงเลย จะแพงขึ้น ส่วน off peak เนี่ยค่าไฟก็จะถูกลงในตอนกลางคืนเนาะเขาจะนิยมใช้ระบบ on grid เนี่ยคู่กับมิเตอร์ time of use เพราะว่าตอนกลางวันที่ค่าไฟจากมิเตอร์ตัวนี้แพงเราก็จะใช้ไฟฟรีจากโซลาร์เซลล์ ส่วนกลางคืนพอไฟโซลาร์เซลล์ผลิตไม่ได้ เราก็กลับไปใช้ไฟของการไฟฟ้าที่หน่วยค่าไฟณตอนนั้นถูก ก็ 2 ระบบนี้เขาก็จะมาคู่กันเนาะ ข้อเสียของระบบ on grid ก็คือ ถ้าไฟของการไฟฟ้าดับเนี่ยบ้านเราก็จะไฟดับด้วย มันจะไม่สามารถแบบอุ้ยไฟข้างนอกดับ เรายังมีโซลาร์เซลล์อยู่โซลาร์เซลล์ยังทำงานเรายังใช้ไฟได้อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันต้องใช้ไฟของการไฟฟ้าเพื่อให้ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวระบบของโซลาร์เซลล์เนี่ยทำงานได้ ถ้าไฟของการไฟฟ้าดับบ้านเราก็ไฟดับเหมือนกัน ไม่สามารถ ใช้งานได้ครับ ระบบต่อมาคือระบบ off grid off grid เนี่ย จะเป็นระบบที่เขาครบจบในตัวเดียว คือไม่ต้องพึ่งไฟของการไฟฟ้าเลย เขาก็จะนิยมติดในที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง แบบอาจจะเป็นในป่าลึกบนภูเขาอะไรอย่างนี้ที่แบบไฟฟ้าของการไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงไงเนาะ ข้อดีของระบบนี้คือเขาจะมีแบตเตอรี่สำรองพลังงาน แล้วมันจะเป็นระบบ ปิด 100% เลย คือโซลาร์เซลล์ส่งพลังงานมาที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เก็บพลังงานไว้ แล้วบ้านก็จะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ไปใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่พึ่งไฟของการไฟฟ้าเลย อันนี้คือข้อดีครับ ส่วนข้อเสียก็คือราคาที่สูงมาก ราคาของแบตเตอรี่ตอนนี้ยังถือว่าสูงมากอยู่ ก็ จะไม่ค่อยคุ้มสำหรับ บ้านในเมืองหรือที่ที่ไฟฟ้าเข้าถึงนะฮะ คนก็จะนิยมระบบ ongrid มากกว่า ระบบสุดท้ายเรียกว่าระบบ hybrid ระบบ hybrid เนี่ยมันคือการเอา ระบบ ongrid กับ offgrid เนี่ยมาผสมกัน ก็คือเราจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วย แต่ก็ยังใช้ไฟของการไฟฟ้าอยู่ด้วย คือเขาจะทำงานคู่กัน ตอนกลางวันผลิตไฟได้ส่งมาเก็บที่แบตเตอรี่ไว้ ตอนกลางคืนก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ที่เราเก็บมาได้ ใช้ฟรีในช่วงกลางคืนด้วย ช่วงไหนไม่พอก็ยังสามารถดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้เพิ่มเติมได้ คือเขาจะทำงานคู่กันทุกระบบ ระบบนี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะฮะ แต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนระบบ off grid ที่ว่า ราคาของแบตเตอรี่ในตอนนี้ยังแพงอยู่ ก็ต้องคำนวณดีๆครับว่ามันจะคุ้มกันไหมที่แบบสามารถ ใช้ไฟตอนกลางคืนได้ แต่เราก็ต้องจ่ายเงินซื้อแบตเตอรี่มา ซึ่งราคายังสูงมากอยู่ ก็ต้องคำนวณกันดีๆครับ แต่ข้อดีของระบบนี้คือ เพราะเรามีแบตเตอรี่ใช่ไหม ถ้าไฟข้างนอกเกิดดับอะไรยังไง บ้านเราไฟไม่ดับ บ้านเราก็ยังใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไปได้ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างนิยมเหมือนกันครับ วันนี้จะมาเล่าว่าตัวผมติดระบบไหนไป ทำไมถึงเลือกระบบนี้ ใช้ของบริษัทอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ระบบที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นระบบ on grid นะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ที่ที่ผมจะติดมากที่สุด ราคาที่ผมติดโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเนี่ย 10 กิโลวัตต์อยู่ที่ประมาณ 400,000 บาท ซึ่งผมติดแผงจำนวนแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดที่ผมติดเนี่ย 18 แผง กำลังการผลิตแต่ละแผงคือ 550 วัตต์ 18 แผงก็คูณกันก็เป็น 9.9 กิโลวัตต์เนาะ เขาก็เรียกกันว่า 10 กิโลวัตต์เนี่ยฮะ ค่าใช้จ่ายอยู่ 400,000 บาท รายละเอียดที่เขาให้ไว้คือประหยัดไฟได้เดือนละ 6,000 บาท ถ้า 6,000 คูณ 12 ปีนึงก็ประหยัดได้ 72,000 เนาะ ประมาณ 6 ปีก็น่าจะคืนทุน แต่ระหว่างนั้นมันก็จะมีค่าใช้จ่ายระหว่างทาง เช่นค่าบำรุงรักษา ค่าทำความสะอาดแผงในแต่ละปีอะไรเงี้ยเนาะ เขาก็แนะนำให้ทำความสะอาดแผงปีละครั้งนะฮะ แบบกำจัดพวกคราบฝน คราบฝุ่น สิ่งสกปรก ให้แผงเนี่ยเขาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตลอด ครั้งละประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทอะไรเงี้ยฮะ ช่างเขาก็จะมาปุ๊บ เอาที่ขัดมาขัดแผงโซล่าเอียดใหม่เอี่ยมเลย ก็เราก็น่าจะทำเองไม่ได้นะฮะ ด้วยแบบด้วย ที่เขามีเครื่องมือแบบนั้นและเขาก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาให้เรา ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องเอามาคำนวณด้วยว่าปีละ 2,000-3,000 บาทเนี่ยรวมเป็นต้นทุนแล้วกี่ปีถึงจะคืนทุนอะไรเงี้ยฮะอินเวอร์เตอร์ที่ผมเลือกใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ของบริษัท Enphase นะครับ อินเวอร์เตอร์ของเจ้านี้เป็นอินเวอร์เตอร์แบบ micro inverter micro inverter ต่างจากอินเวอร์เตอร์ปกติยังไง ต้องเล่าให้ฟังว่าอินเวอร์เตอร์ทั่วไปปกตินะฮะสมมติเราติดแผงโซลาร์เซลล์10 แผง ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ปกตินะทั้ง 10 แผงเนี่ยเขาก็จะต่อไฟเชื่อมต่อกัน แล้วก็มารวมสายเดียวส่งมาที่อินเวอร์เตอร์ตัวเดียว เพื่อให้อินเวอร์เตอร์ตัวเดียวเนี่ยแปลงกระแสไฟทั้งหมดที่เราได้มาแล้วส่งเข้าสู่บ้าน พออินเวอร์เตอร์เขาใช้แค่ตัวเดียวครับกำลังไฟสูงๆหรือความร้อนเยอะๆเนี่ยมันก็จะมารวมที่ตัวเดียวใช่ไหมความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ไฟลัดวงจรมันก็จะสูงกว่า อีกอย่างระบบอินเวอร์เตอร์ทั่วไปเนี่ยถ้าสมมติเรามี 10 แผงแล้วแผงใดแผงหนึ่งมันชำรุดเสียหายมีฝุ่นเกาะหรือมีเงาบังอะไรเงี้ยฮะกำลังการผลิตของทุกแผ่นมันจะ drop ลงพร้อมกันเลยนะ และทีนี้เราก็ไม่สามารถ รู้ได้ด้วยว่าเอ๊ะปัญหามันเกิดที่แผงไหน เพราะว่า กำลังการผลิตในแอปเนี่ยมันจะโชว์กำลังการผลิตโดยรวมเนาะแบบว่าปกติเราผลิตได้ 10 กิโลวัตต์แต่วันนี้อาจจะเหลือ 8 เราไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไร เพราะว่ากำลังการผลิตเนี่ยมันจะโชว์โดยรวม เราไม่รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่แผ่นไหน Micro Inverter Micro Inverter เนี่ยข้อแตกต่างคือถ้าเราติดแผงโซลาร์เซลล์10 แผงทั้ง 10 แผงเนี่ยครับก็จะมีอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กๆ ติดอยู่ใต้แผงเขาเลยในแต่ละแผง ซึ่งเขาจะทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้าตรงนั้นเลย ใต้แผงเลย แล้วค่อยส่งมารวมกันที่เบรกเกอร์ แล้วก็กระจายเข้าบ้านเรา มันเหมือนการทำงานของเขาแยกจากกันในแต่ละแผงเนี่ยครับ เวลาแผงใดเกิดปัญหาโดนเงาบังหรือมีฝุ่นเกาะ กำลังการผลิตเขาก็จะลดลงแค่แผงนั้น แผงอื่นยังทำงานได้ปกติ ผมก็คิดว่าในระยะยาวเนี่ยมันน่าจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เสถียรมากกว่าในระยะยาว อีกข้อหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกอินเวอร์เตอร์ของ Enphase นะฮะ เพราะว่าของ Enphase เนี่ยเขามีระบบ rapidshutdown ด้วย rapidshutdown เนี่ยพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการระบบที่ตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินั่นแหละ คืออินเวอร์เตอร์ยี่ห้ออื่นเนี่ยที่ผมดูมาหลายๆยี่ห้อเนี่ยเนาะเขายังไม่มีระบบ rapidshutdown นี้ ซึ่งจริงๆในเมืองนอกเนี่ยมันเป็นระบบที่จำเป็นมากเลยนะ ในเมืองนอกเนี่ยมีกฎหมายด้วยซ้ำว่าถ้าไม่มี rapidshutdown คือห้ามติดคือไม่ถูกต้องอะไรอย่างนั้นนะฮะ ผมไปอ่านมาว่าถ้าสมมติเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเงี้ย ถ้าบ้านไหนติดโซลาร์เซลล์แล้วไม่มีระบบ rapidshutdown เนี่ยรถดับเพลิงวิ่งมาเขาไม่สามารถฉีดน้ำเพื่อดับไฟได้นะ เพราะเหมือนแบบกระแสไฟฟ้ามันที่อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะสูงสูงมาก ถ้าฉีดน้ำเข้าไปดับไฟเนี่ย ไฟฟ้ามันจะวิ่งสวนวิ่งตามน้ำเข้ามาเลยก็คืออันตราย บ้านไหนไม่ได้ติดเนี่ยคือถ้าเกิดไฟไหม้ รถดับเพลิงมาคือทำอะไรไม่ได้ ก็คือต้องรอไฟเขาดับไปเองอะไรเงี้ย คือถ้าฉีดน้ำใส่ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะอันตรายกว่าเดิม ส่วน rapidshutdown เนี่ยก็คือถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะตัดการทำงานเลย ก็รถดับเพลิงมาก็สามารถฉีดน้ำเพื่อดับได้เลย ผมก็รู้สึกว่ามันก็สบายใจกว่าที่เขามีระบบนี้นะฮะ ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกใช้ของ Enphase เหมือนกัน ส่วนตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้เนี่ยเป็นของ JA Solar เนาะก็จะเป็นแผ่น Tier 1 คือแผงโซล่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะผลิตจากจีน เขาก็จะแบ่งเป็น Tier 1 Tier 2 Tier 3 อะไรเงี้ยก็แนะนำให้ใช้ Tier 1 แหละ แต่จริงๆเท่าที่ดูมาก็ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก เขาจะไปวัดกันที่ตัวอินเวอร์เตอร์มากกว่าครับ แผงโซลาร์เซลล์จากที่ลองยกมาเนี่ยจริงๆมันไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะ มันดูก็แผงใหญ่เนาะแผงใหญ่ประมาณเนี้ยแต่จริงๆผมลองยกดูยกคนเดียวก็ขึ้นนะ ใครที่กังวลอยู่ว่าหลังคาเราเนี่ยจะรับน้ำหนักแผงโซลาร์เซลล์ได้ไหมก็แนะนำให้โทรไปปรึกษาทางทีมช่างหรือบริษัทที่จะเข้ามาติดตั้งเลยครับ แต่เท่าที่ผมคุยมานะเขาบอกว่าจริงๆน่าจะติดได้ทุกหลังคาทุกประเภทแหละ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างเบา และเหมือนแบบเขาก็จะมีการกระจายน้ำหนักไปไม่ให้มันรวมอยู่จุดเดียวเนาะกระจายให้มันแบบรับน้ำหนักเท่าๆกันอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยระบบไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยราคาสูงกว่าเยอะพอสมควรเลยนะ มีหลายๆเจ้าเขาเคลมว่า 4-5 ปีคืนทุน แต่ไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยจริงๆ เท่าที่ลองคำนวณคร่าวๆเนี่ยมันประมาณ 6-7 ปีเลยนะ ก็จริงๆ ก็ค่าใช้จ่ายสูงกว่าพอสมควรเหมือนกัน แต่ผมก็รู้สึกว่าในระยะยาวมันน่าจะทำงานได้เสถียรกว่า มีประสิทธิภาพกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่า ผมก็เลยเลือกใช้ระบบนี้ครับ ตอนแรกอ่ะผมนึกว่าจะใช้เวลาประมาณ 2 วัน แต่วันที่ติดตั้งจริงๆเนี่ยทีมช่างมาตั้งแต่ 8 โมงเช้า และช่างมากันทั้งหมด 13 คน แล้วเขาลุมทำทุกอย่างแบบมืออาชีพมาก งานมันเสร็จตั้งแต่ประมาณบ่าย 3อะครับ ก็ถือว่าเร็วมาก เร็วกว่าที่คิดเยอะ เริ่มแรกเขาก็จะปีนขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็ไปวัดระยะก่อนว่าจะติดตรงไหนระยะห่างแต่ละแผงเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะแบบทำ mark จุดๆไว้อะไรเงี้ย แล้วก็จะเริ่มติดตั้งรางแล้ว พอติดตั้งรางเสร็จก็จะเดินสายไฟ เสร็จแล้วก็ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ พอติดอินเวอร์เตอร์เสร็จเอาแผงโซลาร์เซลล์มาวางด้านบนอินเวอร์เตอร์แต่ละตัว ต่อสายปุ๊บ เดินสายที่เชื่อมกันทั้งหมดลงมาที่ main breaker ติดเบรกเกอร์สำหรับตัวอินเวอร์เตอร์นี้เพิ่มตู้หนึ่งเสียบสายไฟปุ๊บ เสร็จแล้วออนไลน์ ใช้งานได้เลย <laughs> ก็รู้สึกว่างานเสร็จไวมากครับ เสร็จไวกว่าที่คิดเยอะเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตาแอปที่ใช้ดูการทำงานของโซลาร์เซลล์กันนะฮะ แอปตัวนี้ชื่อแอปว่า Enlighten เป็นแอปของทาง Enphase เลย หน้าตาเขาก็ออกแบบมาน่าใช้มากเลยเนาะอ่านง่าย แบบนี้เป็น real time ของณตอนนี้เลยนะครับตอนนี้คือเวลาบ่าย2เขาบอกว่าพลังงานไฟที่ผมใช้ทั้งหมดในวันนี้คือ 28 กิโลวัตต์ ผลิตจากโซลาร์เซลล์ได้สีฟ้ามุมนี้ 18 กิโลวัตต์ ใช้ไฟจากการไฟฟ้าไป 9.7 กิโลวัตต์อะไรเงี้ยฮะ คือเขาเริ่มนับตั้งแต่เที่ยงคืนของแต่ละวันนะเนาะ คือช่วงที่ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ไฟของการไฟฟ้าอยู่แล้ว แล้วพอแบบ6โมง7โมงพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเขาก็จะ โซลาร์เซลล์ก็จะเริ่มทำงานแล้วเราก็จะดึงไฟจากโซลาร์เซลล์มาใช้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองดูย้อนหลังที่เป็นกราฟกันเขาก็จะมีหน้าตาที่เป็นกราฟให้เนาะ อันนี้คือเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนเนาะสีเทาคือ จำนวนไฟที่เราใช้ทั้งหมด ส่วนสีฟ้าก็คือไฟที่เรา ผลิตได้จากโซลาร์เซลล์เขาก็จะเริ่มผลิตตั้งแต่ตอนนี้6โมงเช้าแล้วมันก็จะเริ่มไปช่วงที่สีฟ้าทับสีเทาทั้งหมดเนี่ยก็แปลว่าเราใช้ไฟฟรีไม่ได้ใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลย เหมือนแผงโซลาร์เซลล์ก็ผลิตไฟได้ครอบคลุมการใช้ไฟของเราทั้งหมดอะเนาะอันนี้เดี๋ยวเราลองดูของเมื่อวานเนาะ ตอนเช้าเที่ยงคืนถึง6โมงก็สีเทาอะสีเทาก็คือใช้ไฟการไฟฟ้ามาตลอดตอน6โมงเช้าพระอาทิตย์เริ่มขึ้นสีฟ้าเริ่มขึ้นมาก็แปลว่าอะ โซลาร์เซลล์เริ่มผลิตได้แล้วพอมาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็คือโซลาร์เซลล์ครอบคลุมการใช้ไฟทั้งหมดในบ้านเรา และแสงก็จะหมดไปตอนช่วง6โมงเย็นเนาะเราก็จะกลับไปใช้ไฟการไฟฟ้าอีกครั้งเนี่ยจะมีวันที่อ่ะแบบวันนี้ที่บ้านผมคือฝนตก ก็ช่วงตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับจะเห็นได้ว่ากำลังการผลิตไฟเนี่ย drop ลงมาเลยเพราะเหมือนตอนนั้นฝนตกแสงไม่มีมันก็ผลิตได้น้อยลงอะเนาะ กำลังการผลิตก็ตกฮวบลงมาแล้วพอฝนหยุดตอนประมาณช่วง4โมง5โมง ฝนหยุดปุ๊บมันก็เริ่มผลิตกลับมาได้อีกครั้งอะไรประมาณนี้ฮะหน้าตาแอปใช้ง่ายมาก คือแบบวันเนี้ยอ่ะสมมติลองดูวันนี้วันที่5 ตุลาเนาะเขาก็จะบอกเลยว่าทั้งวันเนี่ยผมใช้ไฟไปทั้งหมด46กิโลวัตต์ใช้ไฟจากการไฟฟ้าทั้งหมด 20.2 กิโลวัตต์ผลิตได้ 25.8 กิโลวัตต์อันนี้คือนับตั้งแต่เที่ยงคืนยัน เที่ยงคืนเช้าวันนี้ยันเที่ยงคืนหมดวันนะเนาะมันก็จะมีช่วงที่แบบก่อนพระอาทิตย์ขึ้นกับตอนกลางคืนที่เราใช้ไฟจากการไฟฟ้าด้วยอยู่แล้ว ซึ่งความดีงามของแอปตัวนี้เนี่ยคือเขาสามารถ track ได้เป็นราย week เป็นรายเดือนเลย ว่าเนี่ยเดือนนี้ทั้งเดือนเราใช้ไฟจากการไฟฟ้าเท่าไหร่เราผลิตได้เท่าไหร่หรือว่า ปีนี้ทั้งปีเรา ประหยัดไปแล้วกี่กิโลวัตต์เราผลิตได้ทั้งหมดกี่กิโลวัตต์ทั้งปีเลยมันก็จะทำให้เรามอนิเตอร์แล้วก็ track กำลังการผลิตจากโซลาร์เซลล์ได้ดีครับอันนี้คือสถานที่ที่ผมติดเลยนะอันนี้บ้านผมคือเขาจะใช้โดรนบินขึ้นไปถ่ายแล้วก็ถ่ายตำแหน่งจริงมาเลยอันนี้ผมติดทั้งหมด18แผง เขาจะบอกแบบ real time เลยนะว่าแต่ละแผงเนี่ยผลิตได้กี่กิโลวัตต์อยู่ณตอนนั้นแล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปดูของวันก่อนๆเนี่ยเขาก็จะบอกได้ว่าทั้งวันเนี่ยแต่ละแผงผลิตได้ แผงนี้ผลิตได้กี่กิโลวัตต์ในทั้งวันถ้าแผงไหนทำงานผิดปกติเราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยแผ่นนี้มันน้อยแปลกๆเราก็จะขึ้นไปเช็คได้แล้วอ๋อมีปัญหาเกิดขึ้นที่แผ่นนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งเขาก็จะมีเกณฑ์เป็นหลอดบอกด้วยว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราใช้ไฟ เหมือนสีเขียวก็ประมาณว่าพลังงานสะอาดเนาะใช้ไฟกี่เปอร์เซ็นต์ถ้ามาทางสีเขียวเยอะๆก็แปลว่าเราใช้พลังงานสะอาดเยอะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เยอะวันไหนที่แดดแรงๆนะฮะไอ้แถบสีเขียวเนี่ยจะมาฝั่งนี้แทบสุดเลยแปลว่าเราใช้ไฟจากการไฟฟ้าน้อยมากจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เยอะ ส่วนวันไหนที่แบบฝนตกหรือว่าเราใช้ไฟเยอะๆเนี่ยโซลาร์เซลล์ผลิตไม่ทันเนี่ยเกณฑ์ทางนี้เขาก็จะไปทางสีแดงเยอะว่าวันนี้เราใช้พลังงานจากการไฟฟ้าเยอะนะปริมาณที่ได้จากโซลาร์เซลล์ไม่พอหรือผลิตได้น้อยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นการ รีวิวหลังจากติดตั้งอะเนาะผมมองว่าถ้าใครพร้อมเรื่องการเงินเรื่องพร้อมในทุกๆด้านแล้วก็ควรพิจารณาติดตั้งเหมือนกันครับเพราะว่าค่าไฟเนี่ยมันมีแนวโน้มแต่จะแพงขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ถึงเวลาที่ควรจะติดแล้วล่ะถ้าเรายิ่งติดเร็วเนี่ยมันก็จะยิ่งคืนทุนเร็วมันก็จะยิ่งประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นก้อนใหญ่เหมือนกันนะจ่ายเดือนละแบบ 8,000 ไปเรื่อยๆตลอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้ามีตัวนี้มาช่วยประหยัดค่าไฟได้ก็ดีครับแบบ คือถ้ามัน6ปีแล้วคืนทุนเนี่ยหลังจากนั้นคือเรา ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปฟรีเรื่อยๆเลยนะถึงมันจะมีค่า maintenance ค่าทำความสะอาดระหว่างทางเข้ามาบ้างแต่ก็รู้สึกยังไงก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะช่วย ให้ประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้กว่าไม่ติดอยู่ดีครับก็ถ้าใครสนใจติดโซลาร์เซลล์ของ Enphase เนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วก็ติดต่อเข้าไปได้เลยเนาะตอนนี้ทาง Enphase เขาจะมีคล้ายๆตัวแทนจำหน่ายเขาจะมีทีม ในแต่ละพื้นที่ standby รออยู่แล้วก็สามารถให้ทีมช่างเข้าไปตรวจสอบหน้างานไปให้รายละเอียดที่หน้างานได้เลยครับดูว่าบ้านเราเหมาะจะติดกำลังไฟเท่าไหร่ติดกี่แผงติดตำแหน่งไหนดีอะไรเงี้ยครับก็ให้ทางทีมเขาเข้าไปช่วยวิเคราะห์หน้างานให้ได้เดี๋ยวหลังจากนี้สัก6เดือนเนี่ยผมจะลองใช้โซลาร์เซลล์และจะลองมอนิเตอร์ไปเรื่อยๆและจะกลับมาทำคลิปรีวิวอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากใช้มาแล้ว6เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่าไฟลดลงจริงไหมหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะฮะเราจะได้แลกเปลี่ยนความเห็นแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ Jin Patiparn ครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ